สติกเกอร์ PP ของเรานะคะจะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีแบบพื้นขาวแบบนี้ค่ะ และชนิดแบบใสค่ะ สามารถนำไปติดผลิตภัณฑ์ประเภทขวดแก้วขวดน้ำให้ดูสวยหรูได้เลยค่ะ สติกเกอร์ของเรานะคะ ก็สามารถสั่งไปติดกับผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถติดได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ กับสินค้าขวดน้ำแก้วน้ำของเราค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลย สติกเกอร์ของเรานะคะยังกันน้ำสามารถนำไปแช่ในน้ำแข็งก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ลอกด้วยค่ะ สติกเกอร์ PP ของเรานะคะ เนื้อวัสดุจะมีความคงทน เหนียวฉีกไม่ขาดนะคะ หากร้านค้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจอยากผลิตออกแบบสติกเกอร์ label สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง Inbox หรือ LINE ของ B-smart ได้เลยนะคะ